เอาอะไรแป้งจะออกไปตลาด
ฮะ
จะออกไปตลาดแม่
เดินใส่ชุดนี้ไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ถามว่าทำไม
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับปุ้มตามใจเธออีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้ปุ้มก็คิดอะไรออกอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าคือเรื่องแผนการชั่วร้ายแผนการแกล้งอะไรเงี้ยแบบช่วงนี้มันบันเจิดมากในหัวนะคะและยิ่งช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ปิดเทอมเนาะเบสก็มาอยู่ที่บ้านด้วยมีตัวให้เราได้แกล้งเยอะขึ้นนะคะสมองเราก็เลยแบบปราดเปรื่องในเรื่องการแกล้งมากขึ้นนะคะทุกคนอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าก็คือเดี๋ยววันนี้ปุ้มจะแกล้งโดยการที่แต่งตัวเซ็กซี่แล้วกันคือเซ็กซี่ในที่นี้แบบว่าแต่งตัว feel ทะเลอะเดินในบ้านแล้วก็จะเดินจะแกล้งทำเป็นออกเดินเดินออกไปซื้อของนอกบ้านอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะมาดูปฏิกิริยาของเบสกับแม็กนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะว่าถ้าถ้าลูกถ้าผัวเห็นเนี่ยเราแต่งตัวอย่างเงี้ยมันจะด่าเราไหมถ้าเราเดินออกไปข้างนอกว่าแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนเดี๋ยวปุ้มจะเปลี่ยนชุดมาให้ดูแล้วกันว่าชุดที่ปุ้มจะใส่ในวันนี้มันเป็นยังไงก็คือเป็น feel สไตล์แบบทะเลเลยอะไรอย่างนี้พร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ
No.
อันนี้ก็จะเป็นชุดของเรานะคะที่จะเอาไปใส่กวาดบ้านถูบ้านแล้วก็จะแกล้งเดินออกไปข้างนอกด้วยชุดนี้นะเดี๋ยวปุ้มจะเปลี่ยนให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงก็คือมันจะเป็น feel แบบทะเลแหละเออเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูโอเค โอเคเรียบร้อยค่ะทุกคนไม่น่าเกลียดไปหรอกเนาะจริงๆมันก็อยู่บ้านได้นะชิวๆเดินออกไปจ่ายตลาดได้อยู่ก็ไม่เห็นจะโป๊ตรงไหนเลย
You could pass, go, go, give me go, hold on, baby, don't go, let's float. It's an escape, press play, don't wait, who cares if we're late, let's skate. Mm.
โอเคค่ะเดี๋ยวไปดู reaction ของเบสกับแม็กกันว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคนไปค่ะ
No.
ใส่ชุดอะไร ฮะ
อะไรอ่ะมันระบายความร้อนดีอะไร
ชุดอะไร
สวยเหรอ ทำไมเป็นไร
อะไรวะเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
กลับบ้านเลยวันนี้
เออสวยออก
โอ้มันเปิดตาข่ายมาล้อมข่ายจับปลา
มันร้อนอ่ะมันร้อนอ่ะ
โอ้ถ้าร้อนต้องไม่ต้องใส่ก็ถอดไปเลย
มันก็ถอดนะงั้นอ่ะ
กวาดบ้านไม่เสร็จนะ
ทำไม
ถ้าถอดอะ ชุดอะไร
อืมแม่อะไรเนี่ย
อะไรล่ะ
ขนาดดิฟฟี่ยังมีขนคุมเลย
อ้าว
แม่นี่ไม่มีอะไรคุมสักอย่าง
บ้า มีเสื้อคลุมไง
โอ้เสื้อหรือจะขายจากปลา
ลูกกู ดูมันบังอาจว่าชุดฉันเป็นตะข่ายดักปลาดูเนี่ยมันเหมือนตรงไหนเล่าห้อยลูกอีบ้า ดู มันหาว่าเป็นตะข่ายดักปลาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะแกล้งจะแกล้งเดินออกไปข้างนอกชุดนี้เดี๋ยวก่อน
No.
กวาดไม่เสร็จสักทีกูบ้าง
โอ้โหแม่รู้จักภาคใต้ไหมเนี่ยจะขายจากปลา
เอาอะไรแป้งจะออกไปตลาด
ฮะ
จะออกไปตลาด
แม่
เดินใส่ชุดนี้ไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ถามว่าทำไมพี่เบสดูนี่เนี่ยมันสมควรไหมน่ะใส่ชุดนี้ไป
โอ้ ทำไม
เร็ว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 
ชุดนี้ไม่ดีตรงไหนอ่ะ
โอ้โหมันไม่ดีทุกตรงอ่ะ
ไม่เป็นไร
มีอ่ะถามลูกอ่ะ
ดำด้วยตะข่ายดักปลาโป๊อีก
เออดักปลามันโป๊เลยใช่
แรงแดดก็แรง
โอ้
มันสมควรไหมพี่เบสว่า
ไม่หรอก
เออไม่
สมควรเพราะมันเป็นแขนยาวแล้วมัน
โอ้
โอ้
ถ้าเด็กน้อยอนุบาลมันยังรู้เรื่องกว่าเธออีก
รูเจาะเจาะเจาะขนาดนี้ไม่พาใส่ไปเหรอ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
คิดว่าเป็นชายหาดหรือว่าอะไรอ่ะ
เอ้าชายหาดกับตลาดมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
โอ้
อ่าไปไหน
จะไปซื้อของตลาด
ไปเปลี่ยนชุดก่อนโอ้ยทำอะไรมันเป็นเหมือนชาวบ้านชาวเมืองอย่าแปลกแหวกแนวหลายว่าแม่นาง
เออเราต้องเด่นไง
เด่นอย่างนี้เด่นเธอเด่นในเรื่องที่มันดีๆแล้วไม่ใช่เด่นในแบบอะไรอย่างนี้
เออ
เอ้า มันก็ไม่
มันดีหรือไงเนี่ยไปอย่างเงี้ยมันดีหรือไง
ฉันมีซับในก็มีกางเกง
ซับในนี่ซับแล้วเหรอ
เออกางเกงเสื้อไหนก็มี
โอ้โห
ไปแล้ว
โอ้
ไปจะไปตลาดอะไรเล่า อ่ะ
นี่กุญแจ
จะเป็นบ้าใช่ไหม
ทำไมเป็นไรมันไม่เห็นเป็นไรเลยชุด
โอ้โห
เป็นไรลูกสวยตรงไหนเนี่ย
โอ้แม่ยังถามอีกเหรอ
ไม่พูดแล้วไงให้ลูกพูดแทนแล้วนะคนเรามันจะคิดไม่ได้แบบนั้นเลยหรือว่าใส่ชุดแบบนี้ไปตลาด
ก็ฉันคิดว่ามันไม่โป๊ มันไม่เป็นอะไรชายทะเลคนก็เยอะแยะเขาก็ใส่กันนี่ไม่
เออจะเป็นทะเลอะไรที่เป็นเมืองท่องเที่ยวเออว่าไปอย่างอันนี้ไปป้าเปอร์ตลาดนัดเขาก็จำเธอได้จำฉันได้ก็โอ้ไปพูดกบมั่วทั้งตลาดอีกแทบไปหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดังในน้ำลายยาก
โอ้
โป๊ตรงไหนไม่เห็นจะโป๊อะไรแขนยาวคุมเข่าหนุ่มคุมตะตุ่มนู่น
โอ้
ที่คุมเลย
เป็นรูขนาดเนี้ย
เออ
เห็นหมด
มันเป็นยังไงมันเป็นรูอะไรเนี่ยฮึ
รูเนี่ยโอ้
ไหนมันเป็นนะมันเป็นอะไรมันโป๊ตรงไหน
มันเป็นรูขนาดเนี้ยแม่ดิปปี้ยังไม่โป๊ห้องแม่เลยนะ
เออ
มึงเปรียบเทียบหมากับแม่เหรอ
มันไม่โป๊จริงๆมันมีขนคุมนี่แม่มันมีแต่รู
เออ
เธอไม่อายชาวบ้านเธอก็อายลูกเจ้าของมั่งโอ้โห
ก็มันไม่โป๊
คิดว่าเออทำเบสมันเดินไปไหนรู้ว่าเป็นลูกเธอแล้วก็แม่เดินทำตัวเบ้า
ทุเรศ
อ้าว
เออ
เตะเตะ
เนี่ยหันหลังมาแม่นี่เห็นไหมหลังแม่ก็โอ้โหไม่มีอะไรคุมเลย
รู้สิ ทำไมฉันจะไม่ สวย
ไม่ไม่สวยเขาเรียกว่า
สวย
อันนี้เขาเรียกว่า
ไปแล้วเบื่อ
โป๊ทุเรศ
เอาเอากุญแจมา
ใครจะไปให้ไม่มี
เร็ว
เออ
ใครให้หรอก
เธอเป็นบ้าหรือไงปุ้มฮะ
เอามาจะได้รีบไปเดี๋ยวปลาทูหมด
ก็ไปเปลี่ยนโอ้เดี๋ยวไปซื้อให้ก็ได้นะ
โอ้แม่มีลูกแล้วนะ
เออแม่มีลูกแล้วนะ
แม่มีลูกตั้งอายุไปตั้งสิบสองแล้ว
เออแม่อายุเท่าไหร่แล้ว
ว้า
พูดมาก
โอ้พูดความจริงทั้งนั้น
ตั้งแต่มาอยู่ด้วยกันนี่โห ผสมลงกันดีแท้ๆ
ไม่ใครอยู่ข้างแม่หรอก
เบื่อว่ะ
ไปเปลี่ยนเลย
อากาศมันร้อนขนาดนี้เราก็อยากจะใส่ชุดที่มันแบบ
โอ้
โอ้ยใส่ไปอย่างนี้แม่งขากลับมาก็เป็นรูตะข่ายหมดเลยนะตัวนั่นน่ะ
ระบายระบาย ดูตะข่ายคืออะไร
เด็ด อ่ะก็รู้ว่าร้อนดำพอมันร้อนมันก็ดำไงเด็ดอ่ะแล้วพอกลับมาก็เป็นลายตะข่ายทั้งตัวเลยทีเนี้ย
สรุปไม่ให้ไป
จะพูด
จริงๆมันโป๊ตรงไหนฮึ
โหยังถามอีก
จะถามจริงๆอ่ะเธอกล้าไปหรือไง
กล้าฉันกล้าไปนะ
โอ้
ฉันกล้าไปจริงๆสาบานเลยไม่โกหกกล้าไป
รถจะชน
ไม่เห็นจะโป๊ตรงไหนเลยก็มีเสื้อคลุมอีแค่ไปตลาดไม่เห็นจะเป็นอะไร
อืม ไปแล้วประสาทละไปแล้ว
ไม่ไปยังดีอยู่ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ให้ไป มันน่าเกลียดตรงไหนไม่เห็นน่าเกลียดเลยเนาะชุดนี้ก็ไปตลาดได้ไม่แปลกหรอกไม่จำเป็นต้องไปทะเลอย่างเดียว เฮ้ยเขาไม่ให้ไปตลาดชุดเนี้ยเออทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยว่ามันไม่เหมาะกับการไปตลาดตรงไหนมันโป๊ตรง
ทุกตรงนะเนี่ย
ไม่ได้ถามเธอฉันถามทุกคนในนี้
เพราะทุกคนไง
เออก็ทุกคนไหมล่ะ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์มาให้ด้วยนะว่ามันไม่เหมาะกับการไปตลาดตรงไหน
ทุกตรงอ่ะ
เออ
เรื่องจริง
อืม
เป็นโรค
เข้า เข้าขากันดีแท้ๆ